จากเดิมอะที่มี
อืม
input มาว่าแบบเป้าของ Chillax อะคืออยากประสบความสำเร็จ อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีงาน อยากจะมันคือด้านตัวเองทั้งนั้นเลยอะมันคือ
ผลหมดเลย ส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่ผลหมดเลย
ใช่แล้วหนูก็หนู suffer มาตลอดเพราะหนูอยากให้มันได้ตรงเนี้ย
อืม
แล้วมันโฟกัสว่าเมื่อไหร่จะมีงานล่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะดัง แล้วเมื่อไหร่คอนเทนต์จะ
อืม
mass เมื่อไหร่เพลงจะแบบพุ่งอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยมันเลยสุขยาก
อืม
แต่ว่าพอหนูอะ flip มาเจอเป้านี้ว่าหนูอยากจะช่วยเหลือแล้วก็ encourage ให้มนุษย์ทุกคนอะได้
อืม
express ความรู้สึกกล้าที่จะรู้สึกบ้าง
อืม
แล้วก็รู้จักตัวเอง
อืม อืม
ได้เป็นตัวของตัวเอง
ว้าว โอเค
ใช่ มันก็เลยกลายมาเป็นเป้าของวงเลยว่าหนูอะบอกวงเลยว่าหนูยึดเป้านี้ มันเบาขึ้นเยอะเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ต้อง
เออ
pressure เพื่อนที่จะตัดคอนเทนต์ให้หนูแล้วว่าตัดอย่างนี้ไม่ mass หรอกนะ <laughs> ไม่มีแล้ว
<chuckles>
เออจะแบบเอาสนุก
เออ
ถ้าทำแล้วสนุกก็คือสนุกเลย ใช่
Chillax แปลว่าอะไร
Chillax มาจาก chill กับ relax
เห็นไหม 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 ว่าแล้ว ก็เลยที่ถามวันนี้เพื่อให้จำได้เนาะ <laughs> ว่าเรามาจากอะไร
ใช
และนี่คือสิ่งที่เราจะส่งมอบให้กับคนฟัง
่
จริงไหม
ค่ะใช่
อ่า